ครับนี่คือบรรยากาศ ตลาดที่เราขายนะครับร้านแกงเห็ดของเราก็มาขายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาขายหลังจากที่ไม่ได้ ไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูก็หลายวันครับเพราะว่าบางที เรามาเย็น พอเปิดร้านขายก็ขายรวดรวดรวดไปเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายอะไรครับ วันนี้พอว่างครับขายได้ช่วงหนึ่งแล้ว ของเหลือไม่เยอะนะครับ นี่เห็นไหมฮะ น้ำหมดไปครึ่งหม้อละแล้วอีก แค่ครึ่งหม้อเอง โอโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ เรามีอะไรที่น่าสนใจ เห็นไหมครับ สำหรับแกงเห็ดเราก็จะมี เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองทำขายก็ลองดูครับ ร้านเราจะดีอยู่อย่างคือเห็ดของเรามันจะหลายอย่าง เพราะว่าบางร้านบางที่เห็ดเขาแค่อย่างสองอย่างสามอย่างของเรานี่ห้าอย่างเลยนะครับดู นี่เห็ดนะ เห็ดนางาซากิขาวนะครับเนี่ยปกติจะมีขาวมีดำวันนี้เรามีแต่ขาว แล้วก็ออรินจิ นี่ฮะดอกใหญ่ๆแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็นี่มาดูครับเห็ด อีกสามเห็ดที่จะอยู่ถาดนี้ก็จะมี เห็ดหูหนูนะครับนี่เห็ดหูหนูครับแล้วก็นี่คือเห็ดขอนขาวดูนะครับเห็ดขอนขาวที่วันวันก่อนที่เราตัดขานะฮะนี่เราตัดขาให้สำหรับ ลูกค้าเรานะฮะ เห็ดขอนขาวจะเหนียวหน่อยแต่ ยอดของเขาจะอ่าจะไม่เหนียวอ่ะปลายของดอกดอกของเห็ดจะไม่เหนียว เห็ดขอนขาวดูนะฮะดูใกล้ๆครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเห็ดขอนขาว เห็นไหมครับ เห็ดอันนี้จะราคาสูงอยู่ครับ นี่เห็ดขอนขาวแล้วก็จะมีเห็ดเข็มเห็นไหมครับเห็ดเข็มของเราใหม่ๆสดๆเห็นไหมครับ เห็ดเข็มแล้วก็ ฟักทองฟักทองนี่เรา หั่นมาเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวลูกค้ามาซื้อเดี๋ยวเรา จะ ขายให้ลูกค้าก่อนนะครับ โอเค